บริเวณแห่งนี้นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยก็คือน้ำตกนะในอุทยานแห่งชาตินะปี้เผิงโกวนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มุมนะที่เป็นมุมทะเลสาบแล้วก็วิวภูเขานะโอ้โห วันนี้อุณหภูมิเนี่ยนะครับติดลบประมาณสิบห้าองศาได้นะเย็นมากเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ ไปขึ้นรถบัสนะครับจุดถัดไปนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยรถบัสเนี่ยเขามาปล่อยเรานะไว้ที่จุดแรกนะครับระหว่างทางเดินเนี่ยเราจะผ่านนะเป็นลำธารน้ำตกนะครับที่ไหลนะลงไปตามภูเขานะครับแล้วก็เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวระหว่างทางเดินนะเดี๋ยวโยจะถ่ายนะมุมต่างๆนะให้เพื่อนๆเห็นนะครับโอ้โหวันนี้อากาศเย็นมากเลยนะ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็จะได้เห็นมุมบรรยากาศต่างๆนะบริเวณนี้นะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะหนาวมากวันนี้อุณหภูมิหนาวมากเลยนะโอ้โห เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะให้เห็นมุมมองต่างๆนะของวิวนี้นะอ่ะ วันนี้อากาศเย็นก็ ต้องมีชุดกันหนาวให้ดีนะแล้วก็นอกจากนี้นะเพื่อนๆนะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สูงนะก็อาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือมานะออกซิเจนก็ต้องพร้อมนะแล้วก็อาจจะมีแบบนี้นะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับอ่าเป็นถุงทรายร้อนนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะเพราะบางทีเราใส่ถุงมือเราก็จะถ่ายพวก อ่ารูปหรือวิดีโอไม่ได้คือถุงทรายร้อนเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยนะทำให้เราสามารถที่จะอ่าเรียกว่าถอดถุงมือนะถุงมือวันนี้ใส่สองชั้นนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือถุงมือชั้นข้างในนะก็จะมีนิ้วโผล่มาเพื่อกด อ่าพวกฟังก์ชันถ่ายรูปได้นะแล้วโยก็มีถุงมืออีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นนอกนะอันนี้คือกันลมแล้วกันหนาวด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราทยอยค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะ ต้องค่อยๆเดินครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่สูงนะเราก็อาจจะมีอาการเอ่อเวียนหัวนะ เมื่อวานตอนนั่งรถมาเนี่ยโอ้โหระหว่างทางเนี่ยสูงประมาณเกือบเกือบ สี่พัน เมตรนะ โยก็มีอาการเหมือนแพ้ความสูงเหมือนกันนะครับก็ต้องใช้ออกซิเจนช่วยนะครับ นี่ก็เดินมา รู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้ว มันมันเหนื่อยง่ายนะฮะเราเป็นคนพื้นที่ราบนะครับ เอ่อเราอยู่แค่จะได้ว่าศูนย์เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะทำให้เราอาจจะเหนื่อยง่ายนะครับบริเวณนี้มันเป็นพื้นที่สูงนะครับเพื่อนๆมุมนี้ก็เป็นมุมพิมพ์นิยมอีกมุมหนึ่งนะเราสามารถเห็นภูเขา ได้ชัดเจนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวโยให้เพื่อนๆดูนะในบริเวณมุมนี้นะครับ โอ้ จุดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือจุดที่เราจะลงรถบัสกันนะครับรถบัสอุทยานมีหลายคันมากนะแล้วก็จุดที่จุดแรกเลยนะก็คือก้อนหินนะครับที่เขียนเป็นภาษาจีนตัวอักษรสีแดงไว้อะฮะตรงนั้นคือจุดแรกที่เราจะมาลงรถนะครับแล้วก็ บริเวณนี้ก็เพื่อนๆดูโอ้โห นี่เลยครับเราจะเห็นมุมนะภูเขาหิมะนะมี topping snow อยู่ข้างบนนะแล้วก็สะท้อนเป็นภาพนะครับในบริเวณทะเลสาบนะสวยงามจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวโยจะแวะถ่ายรูปมุมนี้สักพักหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปจุดถัดไปนะครับผม